สวัสดีครับ พวกเราช่องน้องมีชัย นอนเล่นแต่เช้าเลย นอนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ หกโมง นะครับผม <coughs> ยังไม่ได้เก็บขยะเลยนะครับผมเพราะว่าน้องแกน้องนอนอยู่ก็เลยยังไม่ได้เก็บนะครับผมอาจจะรกนิดนึง ฝั่งนู้นนอน แต่ฝั่งนี้ตื่นแล้ว ตื่น ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว แต่ยังนอนเล่นดินอยู่นี่ ไม่ยอมลุกนี่ ลุกกินนมแล้ว นอนเล่นดินทรายอยู่เนี่ย ดูก็ทำ งองแงงงองแงง อือตึม อือโอ้โพสสวยหน่อย โอ้ไม่ยอมลุกเลยนะ โอ้โอ้ โอ้ยนอนโอ้ยง่วงนอนโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่ามากวนพ่อ มันยังเช้าอยู่เลยหนูยังไม่อยากลุกน่ะ พี่ พี่มีชัยเขายังไม่ลุกเลยพี่มีชัยเขายังนอนต่อเลย โอ้เอ้ยพ่อ ทำไมมัน โอ้ยยังง่วงต่อเลยพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนต่อโอ้ยกัดขาตัวเองเลยนี่ นอนแล้วก็จับหญ้ายัดเข้าปากเดี๋ยวก็เออเออบนสูงเออเออบนสูงเยอะเออเยอะ เยอะกิ้งต่อนอนอืดอึมเออ เออ เออ พี่ไม่ลุกหนูก็ไม่ลุกเหมือนกัน หนูจะเล่นทรายตรงนี้แหละ ดูมือเขา บางทีก็เอาหญ้าเข้าปากนั่นแหละ สาวน้อยขายาวกับผู้บ่าวขาเหี้ยน โอ้ยลุกอืออือลุกอือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูอะไรเนี่ยมันช้างหรือกบเนี่ย อ๋อ เออ เออ นี่มันช้างหรือกบอ๋อตุ่ม เว้ย โอ้ยเนาะขี้ข้านแท้เนาะลูกสาวนี่ แล้วขี้ข้านคือลูกชายหลาย ลูกชายพูดไม่แม่ นอนจนตะเวนแหย่ดากแล้ว พอควานจะเข้าไปเก็บขยะก็ ยังนอนไม่ตื่นก็เลยยังไม่ได้เก็บให้เนี่ย แต่ฝั่งนี้อ่ะ ลุกแล้ว แต่ไม่ยอมลุกเนี่ยยังนอนเล่นอยู่นี่ หนูไม่ได้ขี้เกียจนะพ่อ หนูอยากนอนเล่นเฉยๆเนี่ย โอ้ยเออเออ action เออเออ action ก็เป็น เออ action ก็เป็น กำลังในยี่สิบมือกับ action เป็นแล้วไอ้เยอะเออไอ้ดู ไปไกลๆเนี่ยพอหลายสินอนแล้วนี่ ถ้าพ่อไม่มาถ่ายนี่นอนแล้วเลยนี่ อ๋อ นอนอย่างนี้เลยนะ โอ้ยผู้สาวขายาวนี่ จักอยากนอนจักอยากเล่น นอนไปสองรอบเลยนี่แม่เช้านี้ เช้านี้นอนไปสองรอบแล้วแต่ยังอยากเล่นอยู่ พ่อก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดสักทีเห็นลูกสองสาว ไอ้ผู้สาวขายาวกับผู้บ่าวขาเหี้ยนยังมีลูกนี่ อืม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  โอ้ยโอ้ยกระดึบกระดึบเออลุกแล้วเออเออลุกแล้ว ลุกแล้วนะไหน ลุกแล้วนะเนี่ย นี่ขาขาข้างล่างเขาก็ยาวเท่ากับมีชัยแล้วเนี่ยแม่แม่ มีชัยก็ขาช่วงขาข้างล่างยาวเท่านี้แหละ <laughs> น้องเกิดได้ยี่สิบวันขายาวเท่าพี่ละ ท้องนี่ก็ยังไม่ยอมยุบนะครับผมเพราะว่า จิมก็ยุบแล้ว นะครับผมยุบบ้างแล้วแต่ ที่ไม่ยุบก็คือ แม่ขนุนเขายังไม่นอนไม่กล้านอนก็เลยยังไม่ยุบ มันก็จะลงอยู่นั่นแหละนะครับผมถ้านอนก็จะ แต่มันก็ขับออกเรื่อยๆนะครับผมขับน้ำออกเรื่อยๆแต่ก็คือเขายังไม่นอนด้วยทำให้ ท้องบวมน้ำยังไม่ยุบเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดู หมูอ้วนนอนนะครับ นี่ หมูอ้วน นอน กินเยอะนะแม่แม่กินเยอะมากเลยนี่คอกเนี้ย นี่เป็นอึที่ เฉพาะ ช่วงกลางคืนนะครับผมเพราะว่าช่วงกลางวันพ่อควานจะกวาด กวาดกวาดออกมา อยู่ข้างนอกหมดนะครับผมแล้วช่วงเช้าก็จะเก็บ แต่ กลางคืนเฉพาะกลางคืนดูแม่เขานะครับผม ตรงนู้นน่าจะสองกองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด แปด แปดกองนะครับผมแม่เขานี่ ลูกเขาก็ หนึ่งตรงนั้น สองตรงนู้น สองเห็นสองนะมีชัยเห็นสองกอง ดู นอนจน จะเข้าเก็บ กวาดขยะก็ยังไม่ตื่นก็เลยให้นอนก่อน เดี๋ยวให้น้องตื่นก็จะได้ทำความสะอาด ฝั่งนี้มารอกินน้ำแล้ว ตื่นเช้ามาเราก็จะให้กินน้ำนะครับผมกินน้ำ นี่ แม่ขนุนก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ว่าช่วงเย็นเราไม่ได้เก็บนะเก็บวันหนึ่งเราจะเก็บครั้งหนึ่งนะครับผมแต่เราจะทำความสะอาดออก ตื่นเช้ามากินน้ำก่อน สาเอ้ย พรรษา เฮ้ย อยากกินน้ำกับแม่ใช่ไหม หืม พี่ยังไม่ตื่น ตื่นเช้ามาเราก็จะให้กินน้ำก่อนว่า ให้กินครั้งสุดท้ายก็ สามทุ่มนะครับสามทุ่ม นี่เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วแม่แม่เนื้อหนังเริ่มเยอะแล้ว ขายาว ตอนนี้กินนมเองไม่ต้องยกล้อแล้วนะถึงแล้ว ยืนกินถึงแล้ว ตัวเล็กเราก็ให้กินน้ำเหมือนกันนะแต่เราจะใช้ใช้ยางฉีดเบาๆ เข้าปาก อืมสาวขายาวนี่ เนื้อตัว เนื้อตัวแม่ขนุนตอนนี้ก็เหี่ยวๆลงแล้วนะครับผมเหี่ยวน้ำ ก็คือน้ำมันจะขับออกนะครับผมหลังจากที่คลอดลูกมันจะขับออกแล้วมันจะ ขับออกจากเนื้อจากตัวนะครับผมมาตรงเนี้ยแล้วก็จะขับออกทางน้ำเยี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ ขับออกเรื่อยๆนะครับผมแต่ ยังไม่ยุบเนาะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม ว่าแม่เขาไม่นอนด้วย ถ้านอนก็จะขับจะจะแห้งไวอยู่ วันหนึ่งนะครับผมเก็บขยะนี่ก็ เต็มเลยนะกระบะมืดเนี่ยเป็นกองภูเขาเลย หนึ่งเราก็จะกวาดออกทำความสะอาดให้ครั้งหนึ่ง ช่วงเย็นเราก็จะกวาดออกมาข้างนอกนะครับผมเก็บไปทิ้งวันละรอบนะครับผม นี่ ตาก็ชะม้อยชะม้อยอยู่ ไม่กล้าล้มตัวลงนอน วันนั้นจะล้มตัวลงนอนแล้วลูกร้องลูกกลัว ก็เลยไม่กล้านอนเลยอาศัย พ่อควานก็ปล่อยโซ่ยาวๆเนาะให้เขายืน พิงเหล็กคอกฝั่งนู้นนอนเอา โอ้เห็นแม่กินน้ำจะกินนม นี่ นี่ โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าอย่ามาแอบถ่าย ฝั่งนู้นก็ยืนรอกินเหมือนกันนะครับผมช่วงเช้าก็คือ ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะให้เขากินน้ำก่อนนะครับผมกินน้ำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ด้วยครับผมสวัสดีครับ